ตอนนี้ก็จุดเตาเสร็จแล้ว นี่เดี๋ยวเอานี้วาง นี่พอวางปุ๊บทุกคนจะเห็น อ่ะ เดี๋ยวไปใส่น้ำ ตักน้ำก่อน ใครเอากระมังมาวางอะไรไว้ตรงนี้ หืม วิทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง เราขอทำก่อนนะคะ เดี๋ยวทำให้ดู โอเค ตอนนี้เราเช็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปหาฝา หาฝามาปิด เอาฝานี้ดีกว่า น่าจะปิดได้ลงมั้ง นี่ปิดไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปเจอกันตอนสุกนะคะ ในตอนนี้กำลังจะไปดูมาม่า สุกหรือยัง อืม สุกแล้วแหละ ปิดแก๊สก่อน สุกแล้วมั้งเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยว โอเค สุกแล้ว นี่น่ากินมาก
นึ่งอะไรเออตาล
ไม่ได้นึ่งค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ต้ม
ต้มอะไร
มาม่าไง
อืม ปิดแก๊สได้ดี
ค่ะ โอเคก็เดี๋ยวไปดูตอนที่น้ำเสร็จเลยเนาะ ไป